ศูนย์ข่าวเนชั่นเสนอรายการเงินทองต้องรู้โดยวีระธีรพัฒน์และขวัญชนกวุฒิกุล
11:15 น.นะคะช่วงที่3ของรายการเงินทองต้องรู้ค่ะคุณผู้ฟังยังอยู่กับดิฉันขวัญชนกนะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันเรื่องของแนวโน้มทิศทางราคาทองคำไปดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยล่าสุดก่อนค่ะดัชนีราคาหุ้น 1,349.76 จุดนะคะเพิ่มขึ้น 8.43 จุด 0.63% มูลค่าการซื้อขาย 13,032 ล้านบาทสูงสุดนี้ 1,350.35 จุดนะคะแล้วก็ย่อลงมาเล็กน้อยค่ะส่วน SET Fifty Index ขึ้นไปสูงสุด 918.06 จุดล่าสุดอยู่ที่ 917.54 จุดค่ะเพิ่มขึ้น 6.17 จุดมูลค่าการซื้อขาย 7,170 ล้านบาท SET High Dividend 1,183.39 จุดนะคะเพิ่มขึ้น 5.53 จุดมูลค่าการซื้อขาย 2,309 ล้านบาทแล้วก็ MAI Index ค่ะ 404.95 จุดเพิ่มขึ้น 2.38 จุดมูลค่าการซื้อขาย745 ล้านบาทหุ้นซื้อขายสูงสุดนะคะ Beauty ค่ะ 16.70 บาทนะคะ อันนี้หุ้นน้องใหม่เข้ามาทำการซื้อขายวันแรกอันดับที่2ปตท.สผ. 156.50 บาท เพิ่มขึ้น3บาท CPF ค่ะ 33.75 บาทเพิ่มขึ้น50สตางค์ธนาคารกรุงเทพ192บาทเพิ่มขึ้น2บาท PTTGC 67บาทเพิ่มขึ้น50สตางค์บางกอกแลนด์นะคะ1.27 บาทเพิ่มขึ้น1สตางค์ธนาคารกสิกรไทย194.50 บาทค่ะลดลง1.50 บาท Advance 215บาทเพิ่มขึ้น1บาท CPALL 42.50 บาทเพิ่มขึ้น50สตางค์แล้วก็ BTS ค่ะ6.40 บาท ปรับตัวเพิ่มขึ้น5สตางค์นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะคุยกันกับคุณณัฐธีจุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดนะคะตอนนี้คุณณัฐรอในสายแล้วนะคะคุณณัฐคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณขวัญชนก
ค่ะอ้าวนี่มาเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วเนี่ยนะคะก่อนที่จะดูกันว่าทิศทางราคาทองคำในปีหน้าเดี๋ยวคร่าวๆว่าทาง Classic Gold Futures มองยังไงเนี่ยให้คุณณัฐย้อนกลับหน่อยละกันลองดูภาพรวมๆได้ไหมคะเพราะว่ารู้สึกเหมือนกับว่าปีที่ผ่านมาตลอดทั้งปีเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปีที่ดีนักสำหรับผลตอบแทนของราคาทองคำว่ากันว่าแบบนั้นนะแต่ว่าเรื่องจริงเป็นยังไง
ค่ะก็สำหรับราคาทองคำนะคะอย่างจะเห็นได้ว่าเดือนที่แล้วเนี่ยราคาทองคำก็เคลื่อนไหว
ค่ะ
1,672 เหรียญจนถึง 1,754 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่ามีการ rebound ขึ้นมาได้หลังจากที่มีการปรับฐานต่อเนื่องในเดือนตุลาคมนะคะ
อือฮึ
แล้วก็จะเห็นได้ว่าหลังจากที่ทางสหรัฐอเมริกามีการเลือกตั้งแล้วก็ได้ประธานาธิบดีคนใหม่นะคะนายโอบามาต่อเนื่องนะคะตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่า ก็ถือว่าสนับสนุนในตัวมาตรการเดิมๆนะคะแล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางด้าน QE 3 ต่อเนื่องตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่หนุนแล้วก็ทำให้ราคาทองคำมีการปรับบวกขึ้นมาได้แล้วก็ขึ้นไปทดสอบประมาณ
ค่ะ
1,755 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์ได้ในเดือนที่แล้วนะคะแต่ว่า
อืม
ก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าจะเข้าสู่เทศกาล high season ของทองคำในเดือนที่แล้วในตัวเทศกาลดิวาลีของทางอินเดียที่จะมีการสะสมทองคำเพิ่มขึ้นเป็นเทศกาลแต่งงานนะคะแต่ว่า
อืม ค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่า demand ทองคำก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนักนะคะเพราะว่าปีนี้ตัวอย่างที่เราได้คุยกันแล้วว่าเศรษฐกิจตัวอินเดียนะคะ
อืม อืม
ก็ไม่ได้ดีนักนะคะตรงนี้ก็ทำให้ค่าเงินรูปีก็อ่อนค่าแล้วก็กดดันราคาทองคำนะคะประกอบกับ
อืม
แต่ว่าจะเห็นได้ว่าตัวกองทุนต่างๆก็มีการเข้ามาสะสมทองคำมากขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องเวลาราคาทองคำมีการปรับตัวลงนะคะอย่างเช่นการเพิ่มขึ้นของทางจอร์จโซลอสนะคะไตรมาส 3ก็มีการเข้าซื้อทองคำเพิ่มขึ้นหรือแม้กระทั่งกองทุน
ค่ะ ค่ะ
Gold ETF ที่ใหญ่ที่สุดในต่างประเทศนะคะตัว
ค่ะ
กองทุน SPDR Gold Trust ตรงนี้ก็ล่าสุดก็ถือว่ามีการสะสมทองคำเพิ่มขึ้นมากที่สุดนะคะ ตรงนี้ก็เลยจะเห็นได้ว่าในตลาดโลกนะคะก็ยังมีความต้องการ demand ทองคำอยู่ยังมองว่าทองคำก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่น่าจะสามารถให้มูลค่าที่ดีผลตอบแทนที่ดีอย่างต่อเนื่องนะแต่ว่า
อืม อือฮึ
ต้องบอกว่าการที่ราคาทองคำเนี่ยยังปรับตัวแล้วก็ขึ้นไปชนแนวต้านแค่ประมาณ 1,755 เหรียญในเดือนที่แล้วนะคะ
อืม
ก็เนื่องจากการปรับขึ้นเนี่ยก็ยังอยู่ในกรอบที่จำกัดนะคะก็ยังมีความที่ไม่ชัดเจนทั้งทางสหรัฐอเมริกาตัว
ค่ะ
fiscal cliff นะคะหน้าการคลังของทางสหรัฐนักลงทุนก็ยังมีความ
ค่ะ
กังวลถึงปัญหาตรงนี้อยู่นะคะรวมถึงการทางด้านยุโรปด้วยนะคะการเจรจาที่ยืดเยื้อไม่ว่าจะเป็นทาง EU IMF นะคะในการให้ความช่วยเหลือตรงกรีซนะคะตรงนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำในเดือนที่แล้วทำให้ ก็มีแรงขายออกมานะคะแล้วก็ทำให้ราคาทองคำก็มีการปรับย่อลงนะคะแต่ว่า
อืม
จริงๆแล้วโดยทั้งปีนะจนถึงณปัจจุบันผลตอบแทนของทองคำนะคะก็ยังให้ผลตอบแทนเกิน 5% นะสำหรับราคาทองคำในประเทศนะคะหรือแม้กระทั่งราคาทองคำในตลาดต่างประเทศก็ให้ผลตอบแทนเกิน
ค่ะ
5% เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้ราคาทองคำในปีนี้นะคะยัง
อืม
เคลื่อนไหวผันผวนอาจจะไม่ได้หวือหวาแบบปีที่แล้วนะคะแต่โดยรวมแล้วทั้งปีนะคะจนถึงณปัจจุบันผลตอบแทนทองคำก็ยังให้มากกว่า
อือฮึ
5% นะคะก็ยังให้มากกว่าเงินเฟ้อตรงนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่นักลงทุนก็ยังพอใจแล้วก็ยังมีการเข้ามาถือครองแล้วก็เข้ามาสนใจลงทุนทองคำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
อืม อืม คือจริงๆ 5%อาจจะดูไม่ได้หวือหวามากนักแต่ว่าก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของการจัดสรรการลงทุนเพื่อที่จะให้ทองคำอยู่ในพอร์ตได้อยู่ในการลงทุนได้แบบนั้นนะคะทีนี้มองไปข้างหน้าล่ะคะคุณนัทว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในปี 2556 เนี่ยทองคำยังมีความน่าสนใจอยู่หรือเปล่าสำหรับการที่จะเป็นสินทรัพย์ปลายทางในการที่เราจะไปลงทุนด้วยปัจจัยอะไร
ค่ะก็สำหรับตรงนี้ก็อย่างที่คุณหัสนกพูดไปนะคะว่าทองคำเนี่ยก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์หนึ่งเป็นทางเลือกหนึ่งในการลงทุนนะคะการกระจายพอร์ตการลงทุนทองคำก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนก็น่าจูงใจแล้วก็เทียบกับความเสี่ยงของทองคำนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเทียบกับตลาดหุ้นเวลาอย่างปีนี้เองนะคะตลาดหุ้นเมืองไทยถือว่าผลตอบแทนดีมากนะคะแต่ว่าบางทีเนี่ยเวลาราคาตลาดหุ้นปรับตัวลงแรงๆนะคะก็ถือว่าให้ผลตอบแทนที่เป็นลบค่อนข้างมากนะคะส่วนทองคำเนี่ยถึงแม้จะเวลาให้ผลตอบแทนเป็นบวกหรือว่าเป็นลบเนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าตลาดหุ้นนะคะแต่ดูทางความเสี่ยงในการผันผวนแล้วเนี่ยก็ยังน้อยกว่าตลาดหุ้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพอร์ตแล้วก็การกระจายการลงทุนอีกอย่างหนึ่งนะคะทีนี้พอมาดูในปีหน้านะคะทองคำก็ยังมองว่าถือว่าน่าจะให้ผลตอบแทนเกิน
ค่ะ อ่าฮะ อืม
5% ต่อปีนะคะ
อืม
ก็ยังมอง 5-10% นะคะสำหรับทองคำในปีหน้าแล้วก็โดยถึงตอนนี้นะคะราคาทองคำตัวแนวต้านด้านบนที่ระดับ 1,755 เหรียญที่เป็นแนวต้านที่ทำไว้ในเดือนที่แล้วนะคะแล้วก็ยังให้แนวต้านนี้อยู่สำหรับสิ้นเดือนสำหรับเดือนธันวาคมนี้นะคะว่าราคาทองคำการที่จะขึ้นไปทดสอบระดับ
ค่ะ ค่ะ อืม
1,800 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะจะต้องผ่านแนวต้านที่ระดับ
หนึ่ง
1,755 เหรียญหรือว่าที่ระดับ 1,760 เหรียญบริเวณนี้ไปก่อนนะคะซึ่ง
ต้องให้ได้ก่อนอืม
ใช่ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยถือเป็นแนวต้านที่ถ้าเกิดว่าผ่านบริเวณ
อืม
1,760 เหรียญไปได้นะคะการที่จะปรับขึ้นไปถึง 1,800 เหรียญก็ไม่ยากนะคะก็น่าจะปรับตัวขึ้นไม่เร็วด้วยความรวดเร็วนะคะเพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นคำนวณเป็นเงินบาทณปัจจุบันนะคะก็จะอยู่ประมาณ
อืม เท่าไหร่เอ่ย
25,660 บาทนะคะสำหรับแนวต้านที่บอกว่า 1,760 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
ส่วนแนวรับด้านล่างนะคะการที่ถ้าราคาทองคำยังสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับ 1,670 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์ถ้าเป็นบาทก็จะตกประมาณ 24,450 บาทณปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
ก็ดูแนว รับบริเวณนี้ให้ดีนะคะว่าถ้าราคาทองคำสามารถประคองตัวเหนือบริเวณนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ยังถือว่ายังสามารถเข้ามาสะสมได้นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปบริเวณแนวต้านเพราะว่าอย่างสัปดาห์นี้เองก็ตามนะคะก็ทองคำก็ถือว่ามีหลากหลายปัจจัยที่ต้องติดตามไม่ว่าจะเป็นค่ำคืนนี้ตัว FOMC นะคะที่จะมีการแถลงการ
อืม อืม นะคะธนาคารกลางประชุม
ใช่ของทางสหรัฐอเมริกานะคะว่ามีการแถลงการนโยบายการเงินแล้วก็ดอกเบี้ยของเขารวมถึงแถลงการเรื่องมุมมองต่อเศรษฐกิจแล้วก็นโยบายในช่วง2ปีข้างหน้านะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
อืม อืม อืมค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนจับตาดูนะคะแล้วก็ต้องติดตามดูต่อสำหรับนโยบายทางเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาด้วยเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะผันผวนมีแต่ว่าอย่างเดือนนี้เองนะคะเราก็ยังให้แนวรับที่สำคัญที่ระดับ 1,670 เหรียญนะคะถ้าเกิดสามารถประคองตัวเหนือบริเวณนี้ก็ยังโอเคนะคะแต่ว่าถ้าเกิดราคาทองคำหลุดบริเวณ
ค่ะ
1,670 เหรียญนะคะคาดว่าอาจจะมีแรงขายทางเทคนิคออกมาได้นะคะเพราะว่าถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญแล้วก็โอกาสที่ราคาทองคำจะโดนแรงขายลงมาบริเวณ
อืม
1,630 เหรียญบริเวณนั้นก็ยังมีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดราคาทองคำสามารถประคองตัวเหนือ
อือฮึ
1,670 ได้นะคะก็ยังมองกรอบจนถึงสิ้นปีนี้ 1,670 เหรียญจนถึง 1,755 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะแต่ถ้าไปดูกันถึงต้นปีหน้านะคะเราก็ยังให้แนวต้านที่สำคัญที่ระดับ
อือฮึ
1,800 เหรียญก่อนแต่ว่าก็ต้องอย่าลืมว่าต้นปีก็จะมีเทศกาลตัวตรุษจีนของทางอินเดียของทางจีนด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ว่าเทศกาลตรุษจีนถ้าเกิดว่ามี demand ความต้องการทองคำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะตรงนี้ก็มีโอกาสที่ราคาทองคำจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 1,800 เหรียญและถ้าเกิดว่าผ่านแนวต้าน
ค่ะ
1,800 เหรียญได้นะคะการจะปรับขึ้นไปอีก 50 เหรียญหรือว่าถึง 100 เหรียญ US ดอลลาร์ก็เป็นไปไม่ยาก
มันก็จะง่ายขึ้นแล้วเพราะฐานมันยกไปแล้วนะ
นะคะแต่ว่า ใช่ ถูกต้องค่ะแต่ว่าแนวต้านที่ระดับ
อืม
1,800 เหรียญเราก็ต้องดูกันก่อนเพราะว่าก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่อย่างปีนี้เองก็ตามนะคะก็ขึ้นมา
ไม่ถึงใช่ไหมคะ
ทดสอบบริเวณนี้ใช่ก็ขึ้นมาทดสอบ
เออ
1,796 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะก็มีแรงขายออกมาสองรอบของปีนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงต้นปีแล้วก็ช่วงปลายปีนะคะก็ขึ้นมาเกือบ 1,800 เหรียญแล้วก็มีแรงขายออกมานะคะเพราะฉะนั้นแนวต้านที่ระดับ
อืมอืม อืม อืม
1,800 เหรียญก็ถือว่าเป็นกำแพงที่สำคัญนะคะการที่เบรกผ่านไปได้ถึงจะเป็นทิศทางที่สดใสแล้วก็น่าจะปรับตัวขึ้นได้แรงต่อสำหรับราคาทองคำในปีหน้าค่ะ
อืม แต่ว่าใกล้ๆนี้ถ้าเกิดเป็นเดือนนี้ก็อย่างที่คุณนัทบอกว่า 1,760 ให้ได้ก่อนแล้วก็ขยับไปเป็น
ค่ะ
1,770 1,775 ไอ้ 1,800 เหรียญค่อยลุ้นกันในช่วงต้นปีหน้าว่าจะเป็นยังไงนะคะคุณนัทคราวนี้ถามนิดนึงว่ามันจะมีอยู่บางช่วงเนี่ยนะคะที่เทคนิคหรือว่ากลยุทธ์การลงทุนในทองคำเขาบอกว่าต้องถือกันยาวๆนิดนึงเพราะว่าจะได้ผลตอบแทนที่ดูแล้วเนี่ยเป็นกอบเป็นกำและอาจจะสม่ำเสมอเรียกว่าสม่ำเสมอหนึ่งในสินทรัพย์ที่มีความสม่ำเสมอของราคาก็ได้ก็ว่าได้แต่ตอนนี้เนี่ยความผันผวนที่มันเกิดขึ้นมากๆเนี่ยคนที่เขาจะเข้าไปเพื่อที่จะลงทุนในทองคำเนี่ยควรจะปรับกลยุทธ์เป็นเก็งกำไรหรือว่าเป็นสั้นๆเนี่ยมากขึ้นไหมพอย่อแล้วซื้อพอขึ้นมาชนแนวต้านแล้วขายแบบเนี้ยอันไหนมันเหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันมากกว่ากันคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะจริงๆเราก็อาจจะแบ่งพอร์ตการลงทุนก็ได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วการลงทุนระยะสั้นระยะยาวเนี่ยก็เหมาะกับนักลงทุนที่แตกต่างกันไปนะคะเพียงแต่ว่าการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในปีนี้อย่างช่วง2
อืม อืม ค่ะ
เดือนแรกของปีนะคะการที่ราคาทองคำเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนตรงนั้นการถือระยะยาวก็จะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่านะคะเพราะว่าราคาทองคำก็มีทิศทางที่ชัดเจนว่าปรับตัวขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
แล้วค่อยไปขายแนวต้านที่สำคัญนะคะส่วนถ้าช่วงไตรมาสที่2นะคะที่ราคาทองคำย่อตัวลงมานะคะอันนี้ก็เป็นช่วงอาจจะเป็นสำหรับ
อืม อืม
Gold Future ก็เปิด short position มาได้นะคะแต่ว่าการที่ไตรมาสปลายไตรมาส2ถึงไตรมาส3เนี่ยจะเห็นได้ว่าราคาทองคำในปีนี้มีการเคลื่อนไหวในกรอบ
อืม อืม
sideway นะคะ
ค่ะ
การที่ราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบ sideway ตรงนี้แนะนำซื้อขายในระยะสั้นนะคะเพราะว่าก็จะเน้นทำกำไรเป็นรอบๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลงมาแนวรับซื้อแล้วก็ขึ้นไปแนวต้านขายตรงนี้จะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่า
ค่ะ
นักลงทุนระยะยาวนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องดูทิศทางราคาทองคำในแต่ละช่วงการที่ราคาทองคำเป็นลักษณะ
อืม
sideway นะคะก็ยังขึ้นลงในกรอบตรงนี้ทิศทางยังไม่ชัดเจนตรงนี้ก็แนะนำว่าลงทุนระยะสั้นก่อน
อืม อืม อืม
ขึ้นไปถึงแนวต้านก็อาจจะขายทำกำไรออกมาก่อนลงมาแนวรับก็เข้ามาสะสมนะคะแต่ว่าก็แนะนำว่าสำหรับนักลงทุนที่มีเวลาติดตามนะคะส่วนนักลงทุนที่
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีเวลาติดตามนักแล้วก็ถือว่าทองคำเป็นอีกหนึ่ง
ไม่มีเวลา เออ ค่ะ
การกระจายการลงทุนนะคะก็ลงทุนระยะยาวได้เพียงแต่ว่า
อืม
จังหวะในการเข้ามาสะสมนะคะก็อาจจะสะสมแนวรับหลักๆอย่างที่บอกว่าอย่างตอนนี้แนวรับหลักๆก็
ค่ะ
1,700 เหรียญ
อืม
1,670 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวรับหลักๆที่อาจจะเข้ามาทยอยสะสมเวลาราคาทองคำย่อตัวลงมาแล้วก็
อืม อืม
ราคาทองคำขึ้นไปแนวต้านที่สำคัญอย่าง 1,755 เหรียญ 1,800 เหรียญ
ค่ะ
US ดอลลาร์ตรงนี้ก็อาจจะขายทำกำไรออกมาก่อนบางส่วนก็แนะนำว่าอาจจะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การลงทุนให้เหมาะกับในแต่ละสถานการณ์การลงทุนทองคำนะคะก็ดูให้ดูว่าทิศทางราคาทองคำในแต่ละช่วงเป็นอย่างไรแล้วก็ค่อยๆปรับพอร์ตการลงทุนค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะเอาละค่ะโปรโมชั่นมีหรือเปล่าปลายปีแบบนี้
ค่ะสำหรับปลายปีแบบนี้นะคะโปรโมชั่นก็แน่นอนมีอยู่แล้วนะคะแล้วก็จริงๆสำหรับตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงวันอาทิตย์นะคะเราก็มีงานตัว
อืม อือฮึ
Thailand Smart Money นะคะที่ Central World Live ชั้น
อืม ค่ะ
8 นะคะ
ค่ะ
ก็สำหรับนักลงทุนที่สนใจจะลงทุนทองคำหรือว่าไปพูดคุยไปหาความรู้เพิ่มเติมก็ได้นะคะก็ไปพูดคุยที่บูธ
ค่ะ
Classic Gold Group ได้นะคะที่ชั้น 8 หน้างานเลยทีเดียวนะคะตรงนี้ก็ขนทั้งตัวการลงทุนทองคำแท่งออนไลน์แล้วก็การลงทุน
ค่ะ
Gold Futures ไปหมดแล้วก็มีโปรโมชั่นในงานด้วยนะคะ
ค่ะใครสนใจก็
รวมถึงจริงๆ
เซ็นทรัลเวิลด์นะ
มีสัมมนาด้วยวันเสาร์ด้วยนะคะเสาร์บ่าย
อืม อ่า
3:30 ถึง 5 โมงเย็นค่ะ
ค่ะไปติดตามกันได้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณนัทมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอาใครสนใจก็ไปนะคะงาน Thailand Smart Money ช่วงนี้เขาจัดกันเยอะทีเดียวแต่งานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่น่าสนใจค่ะ